โอ้โหสั่นอย่างนี้เหรอโอ้โหสั่นอย่างนี้เหรอโอ้โหจริงด้วยแม่ไดโนเสาร์แบคคิโอซอรัสเป็นฝูงเลยอะ โอ้โหจระเข้ โดนนชายิงแล้วโอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยนชาพ่อได้ยินเสียงอะไรอะ
อุ้ยทำไมพื้นมันสั่นๆนะอุ้ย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 
โอ้ย พื้นมันสั่นหรือเปล่าแผ่นดินไหวหรือเปล่าเนี่ย เราเพิ่งลงจากรถมาเมื่อกี้เองแผ่นดินไหวหรือเปล่า อ๋อ แม่กับนชาเดี๋ยวเราหาสาเหตุก่อนเกิดจากอะไรอีกแล้ว
โอ้ยเกิดจากอะไรเนี่ยโอ้ยสั่นสั่นสั่นอยู่เลย้
<laughs> อ่าโอ ยพ่อรู้แล้วเกิดจากอะไร นี่ไงไดโนเสาร์แบรคิโอซอรัสนี่ไงตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่ โอ้ พ่อก็ว่าอยู่นะเสียงอะไรนะ ไหนแบรคิโอซอรัสตรงนู้นเหรอ
ฝั่งนู้นเป็นฝูง
โอ้โห จริงด้วยแม่ไดโนเสาร์แบรคิโอซอรัสเป็นฝูงเลยอะ เยอะมากเลย ไดโนเสาร์แบรคิโอซอรัสเพียบเลยอะ
โอ้ยสั่นสะเทือนตัวแล้ว
โอ้ มีหน้าล่ะเราเดินแล้วพื้นสั่นเลยนะ อ้าวสั่นยังไงสั่นยังไงไหนดูสิโอ้โหสั่นอย่างนี้เหรอโอ้โหสั่นอย่างนี้เหรอโอ้โห แบรคิโอซอรัสมันตัวใหญ่แสดงว่าแสดงว่าเราเข้าโซนสัตว์กินพืชแล้วใช่ไหม เออ
ใช่ไหมนะคะในภาษากินพืชเหรอ
แรปเตอร์มันตามไอ้ทีเร็กซ์มันตามเรามาไม่ได้แล้วแหละเราเข้าโซนสัตว์กินพืชแล้วเราปลอดภัยหรือยังเนี่ย
ปลอดภัยแล้ว
เย้ปลอดภัยแล้วเย้ เดี๋ยวพ่อดูไดโนเสาร์ก่อน โอ้โหฝูงแบรคิโอซอรัสเต็มไปหมดเลยนะ
มันต้องไปตรงนู้นแน่ๆเลยพ่อนู่น
อืม ไหนไหนไหน โอ้น้ำตกไกลๆนั่นใช่ไหม โอ้มันต้องไปกินน้ำตรงนี้แน่เลยอ่ะ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะ ไปเราเดินไปดูน้ำตกกันไหมนะชา
ไปค่ะแล้วเราเดินไป
น้ำตกไหม โอ้ยนะชามีจระเข้ไล่เรืออยู่นั่นน่ะ โอ้โหจระเข้ตัวใหญ่ไล่เรืออยู่อะ พี่จะรอดไหมอะถ้านะชาไม่ช่วยนะ พ่อว่าเรือลำนี้โดนแน่ๆเลยอะ เราต้องช่วยหรือเปล่าเนี่ย
ต้องช่วยไหมนะคะ
ช่วยไหม
ช่วยเอาเร็ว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 
เอานะชา
ยิงจระเข้ต่อยิงจระเข้เร็ว
ยิงจระเข้ไป โอ้โหปืนนี่ปืนยิงเหรอเนี่ยโอ้โหยี่ยิงอะไรอะ ยิงลำแสงใส่ใช่ไหม
โอ้ยยิงจระเข้เอาละ
โอ้โหยิงมาเลยลูกยิงมันยิงมัน
โอ้ย
โอ้โหจระเข้ โดนนชายิงแล้วโอ้ยวิ่งหนีไปแล้วเย้
โอ้ยคุ้งน้ำออกมาสงบสุขอีกแล้
เออแม่น้ำสงบสุขแล้วนชายิงจระเข้ไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ว ใช่ไหมคะจระเข้ไปยัง ไปเฮียไปอีกอ่ะ อืมไปไปดูทางนู้นไปไปเดินไป
ไปไปเดี๋ยวมีสไปโนซอรัสอีกใช่ไหมไปไปไปมีสไปโนซอรัสจริงๆด้วยนะชา โอ้มันกำลังจับปลากินอยู่แถวนี้เหรอ โอ้มีสไปโนซอรัสจริงๆด้วยเราอย่าไปเข้าใกล้ดีกว่านะดูท่ามันจะหิวมากเลยอ่ะ นะปล่อยให้มันกินไปเถอะเนาะ ให้มันกินปลาไปนะ เราอย่าไปกวนมันเลย น่าจะเป็นแหล่งแหล่งที่อยู่ของสไปโนซอรัสมันแหละเพราะว่านะ ไปไปไปเราไปที่อื่นกันดีกว่าไป